รู้จักรู้ใจคนเกิดวันจันทร์ คุณกำลังสนใจหรืออยากพิชิตใจคนเกิดวันจันทร์อยู่ใช่ไหม คนเกิดวันจันทร์มีนิสัยใจคอยังไง ชอบอะไรและควรหลีกเลี่ยงสิ่งไหน ถ้าอยากเข้าไปนั่งในใจของพวกเขา คลิปนี้เรามีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับคนวันจันทร์แบบลึกซึ้งมาบอกกันค่ะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ ดาวเคราะห์ประจำวันเกิดก็คือดวงจันทร์ ดวงจันทร์ถือเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้โลกมากที่สุด จึงส่งผลต่อบุคลิกภาพของคนบนโลก โดยเฉพาะคนเกิดวันจันทร์ จะได้รับพลังงานนี้มามากที่สุด ทำให้คนที่เกิดวันจันทร์มีบุคลิกที่น่าหลงไหล มีเสน่ห์ ซึ่งบุคลิกเหล่านี้ทำให้พวกเขาแตกต่างจากคนวันอื่นๆ คนเกิดวันจันทร์ถือเป็นคนที่ค่อนข้างโชคดีในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอก หรือเรียกให้เข้าใจง่ายๆก็คือพวกเขาสวยหล่อหน้าตาดี มีรูปเป็นทรัพย์ ผู้ชายที่เกิดวันจันทร์จะค่อนข้างตัวสูง ชอบให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเอง ดูแลรูปลักษณ์หน้าตาและการแต่งตัวให้ดูดีอยู่ตลอดเวลา บางครั้งอาจมากจนถึงเรียกว่าค่อนข้างโรคจิต ติดหล่อติดสวยกันเลยทีเดียว คุณจะไม่มีทางได้เห็นผู้ชายวันจันทร์ปล่อยเนื้อปล่อยตัวก่อนออกจากบ้าน หรือก่อนออกจากห้องอย่างแน่นอน ผู้หญิงวันจันทร์จะเป็นผู้หญิงที่มีความสดใส ฉลาดหลักแหลม แถมหน้าตาดีจนใครเห็นก็ต้องยอม ผู้หญิงวันจันทร์นะคะจะให้ความสำคัญกับการดูแลรูปลักษณ์ภายนอกของเธอมาก เธอจะต้องเป็นผู้หญิงที่สวยและดูดีที่สุดในห้องเสมอ หากตอนนี้ยังไม่ใช่ พวกเธอจะทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ตัวเองดูสวยที่สุดจนได้ ลักษณะและนิสัยของคนเกิดวันจันทร์ ธรรมชาติของคนเกิดวันจันทร์เป็นคนที่อ่อนไหว รักธรรมชาติ รักความสงบ หลีกเลี่ยงความขัดแย้ง คุณจะไม่มีทางได้เห็นคนวันจันทร์เข้าไปร่วมการทะเลาะหรือขัดแย้ง หรือรวมไปถึงการต่อสู้โดยที่ไม่จำเป็นอย่างเด็ดขาด นอกจากนี้นะคะ คนวันจันทร์ยังเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ และสามารถแก้ไขปัญหาได้ดี คนวันจันทร์นะคะ เปรียบเสมือนพวก Silent Killer ถึงพวกเขาจะรักสงบ แต่ก็ไม่ใช่คนโง่ หากคุณมีปัญหากับคนวันจันทร์ พวกเขาจะไม่เลือกวิธีการทำร้าย หรือต่อยหน้าคุณ แต่พวกเขาจะใช้วิธีด่า ซึ่งคำด่าเหล่านั้นอาจจะรุนแรงจนทำให้คุณต้องตะลึง และเมื่อใดก็ตามนะคะ ที่คนเกิดวันจันทร์ตัดสินใจแล้วว่า พวกเขาจะทำลายชื่อเสียงของคุณ หรือทำให้คุณมัวหมอง พวกเขาจะไม่มีทางหยุดจนกว่าจะบรรลุเป้าหมาย ถือว่าใครที่ทำให้คนวันจันทร์เกลียด คงต้องร้อนๆหนาวๆกันเลยทีเดียว คนวันจันทร์นะคะ เป็นคนที่มีความโรแมนติกมาก หากคุณมีคนรักเป็นคนวันจันทร์ คุณจะรู้สึกเหมือนได้คู่รักในฝันเลยล่ะค่ะ พวกเขามีความรัก ความสุข ความสงบ พวกเขาจะไม่ชอบต่อสู้หรือทะเลาะเบาะแว้ง ดังนั้นหากมีเรื่องทะเลาะกัน พวกเขาจึงจะเป็นคนแรกที่จะขอโทษ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายผิดหรือไม่ก็ตาม พวกเขาจะยืดหยุ่นไม่เห็นแก่ตัวและเสียสละมากๆในด้านของความรักของพวกเขานะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าใครจะมาแย่งหรือพรากคนรักของพวกเขาไปได้ ถึงแม้จะโรแมนติกมากๆ แต่ก็ขี้หึงมากๆเช่นกัน เวลาคนวันจันทร์อกหักนะคะ พวกเขาจะออกแนวเพ้อเพ้อคร่ำครวญ ภาวะจิตใจวุ่นวาย ที่สำคัญนะคะ พวกเขาค่อนข้างแค้น พยาบาท และจะหาทางแก้แค้นให้ได้ในที่สุด ถ้าพูดถึงเรื่องความพยาบาทของคนวันจันทร์ ถือว่ามีสเกลของความพยาบาทแรงมาก ถึงแม้ว่าบุคลิกของคนวันจันทร์จะชอบความสงบหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง แต่หากเวลาที่ใครทำให้โกรธหรือผิดหวัง พวกเขาจะพยาบาทมากๆ และความพยาบาทนี้จะไม่หายไปจนกว่าพวกเขาจะได้จัดการอะไรสักอย่างให้ลุล่วง หรือบรรลุเป้าหมายไปแล้วนั่นเอง อีกอย่างหนึ่งที่ยากที่สุดในการพิชิตใจคนวันจันทร์ก็คือ พวกเขาไม่ได้ friendly ออกจะเป็นคนที่ค่อนข้างอารมณ์เสียง่ายด้วยซ้ำ หากพวกเขางอนหรือไม่พอใจนะคะก็จะเงียบขึ้นมาในพริบตาเลยทีเดียว แต่หากพวกเขาเสียใจนะคะจะเป็นคนที่ร้องไห้ได้ง่ายมาก โดยเฉพาะผู้หญิงที่เกิดวันจันทร์ ความรักของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์จะให้ความสำคัญกับคนรักอย่างมาก แคร์ความรู้สึกและใส่ใจอยู่ตลอด พวกเขาจะโรแมนติกมากๆ โดยเฉพาะผู้ชายที่เกิดวันจันทร์จะมีความโรแมนติกมากกว่าผู้หญิง พวกเขาจะเอาใจใส่ take care บางทีอาจพาคุณไปนั่งรถเล่นกินลมชมวิวตอนกลางคืนไกลๆ หรือวางแผนกิจกรรมพักผ่อนในวันหยุดที่แสนน่ารัก รวมไปถึงการหาของขวัญมามอบให้คุณเสมอๆ แต่หากพวกเขาหึงเมื่อไหร่ คุณก็เตรียมรับศึกหนักได้เลย อาชีพที่เหมาะสำหรับคนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์นะคะ เป็นคนชอบแก้ปัญหา พวกเขามีจินตนาการ มีความคิดสร้างสรรค์ แถมยังเป็นคนสร้างแรงจูงใจเก่ง สามารถรวมทีมทั้งหมดเข้าด้วยกัน ซึ่งลักษณะเหล่านี้ทำให้คนวันจันทร์นะคะ เป็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จ เป็นกวี นักเขียน สถาปนิก นักแสดง แพทย์ หรือพยาบาล ชีวิตแต่งงานของคนเกิดวันจันทร์ค่อนข้างท้าทาย เพราะพวกเขาเป็นคนเจ้าอารมณ์ เป็นเรื่องยากที่จะติดตามอารมณ์ที่แปรปรวนตลอดเวลา แต่หากคุณมีคู่ชีวิตเป็นคนวันจันทร์นะคะ จะถือว่าโชคดี เพราะพวกเขาภักดี และมอบความรักให้กับคนรักเยอะกว่าที่มอบให้ตัวเอง เคล็ดลับเด็ดๆที่คนวันจันทร์ควรรู้ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่เกิดวันจันทร์นะคะ สิ่งที่คุณควรระมัดระวังให้มากที่สุด นั่นก็คือความหึงหวง หากคุณมีความรักหรือต้องการแต่งงานกับคนรัก คุณต้องแก้ไขเรื่องอารมณ์ที่แปรปรวนของคุณ ให้สมดุลและไม่มากเกินไป การจะทำให้เกิดความสมดุลสำหรับคนวันจันทร์นะคะ เรามีเทคนิคดีๆสามข้อ นั่นก็คือ ข้อแรกนะคะ นมัสการพระศิวะหรือพระอิศวร คุณอาจจะเข้าชมหรือนมัสการพระศิวะในวันจันทร์นะคะ หรือสวดมนต์บูชาพระศิวะทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด จบต่อวัน เนื่องจากพระศิวะเป็นเทพองค์เดียว ที่สามารถลดความกระวนกระวายในใจของคุณได้ ข้อที่สอง สวมแหวนมูนสโตน สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์หากอยากให้ดวงทางด้านความรักราบรื่น แนะนำให้สวมแหวนมูนสโตน หรืออัญมณีมูนสโตน เพราะจะช่วยเพิ่มความสงบ ช่วยให้เรื่องความรักหรือการแต่งงานประสบความสำเร็จ ใครสนใจแหวนมูนสโตนเสริมดวงความรักของคนเกิดวันจันทร์นะคะ สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อสั่งซื้อได้เลยนะคะ ข้อที่สาม สวมเสื้อผ้าตามสีนำโชคของคนเกิดวันจันทร์ สีนำโชคของคนเกิดวันจันทร์ก็คือสีขาว สีเงินพระจันทร์ และสีครีม การสวมเสื้อผ้าตามสีเหล่านี้นะคะ จะช่วยให้คุณสงบ ความกระวนกระวายใจหรือการกระสับกระส่ายใจจะน้อยลงค่ะ ส่วนเรื่องของเลขนำโชคของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ก็คือเลขสอง ดังนั้นให้คุณเริ่มงานหรือเริ่มทำอะไรสำคัญสำคัญในวันที่สอง หรือเลขสองเป็นต้นค่ะ